สวัสดีครับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็จะมาพูดในเรื่องของ บอนกระดาษดำด่าง ก็คือบอนกระดาษดำแต่ใบเขาจะด่างนะครับ ผมได้ทำการซื้อ ท่อนตานะครับ ของบอนกระดาษดำด่างมาเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็ทำการเพาะนะครับตอนนี้ต้นก็งอก มีความสูงประมาณเกือบสามสิบเซนติเมตรแล้วนะครับ แต่ใบเขายังเขียวนะครับใบเขายังเขียว แต่ตรงนี้ครับมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงก้านของเขาเนี่ยมีรอย แถบสีขาวนั่นคือ ด่างนะครับด่าง นั่นหมายความว่าใบต่อๆไปนะครับของ บอนกระดาษดำด่างนี้นะครับ อาจจะ เป็น ใบด่างออกมานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีแถบด่างอยู่ นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราทำนะครับก็คือ ดูแลปกติแล้วก็ให้เขา เนี่ยครับให้ใบใหม่นะครับ ให้เขาให้ใบใหม่ขึ้นมา สังเกตดูนะครับ ผมก็พยายามดูนะครับว่าที่ใบเขาเนี่ยมี เอ่อเขาเรียกว่า รอยด่างบ้างหรือยังนะครับก็ ไม่มีด่างที่ใบนะครับ แต่ตรงก้าน นี่นะครับตรงก้านเนี่ย เขามีแถบด่างมาตั้งแต่ ที่เขางอกใหม่ๆเลยนะครับ ผมก็ ก็รอดูเอ๊ะ ใบจะด่างไหมเนาะ ทีนี้ใบก็ไม่ด่างนะครับเขียวปีมาเลย แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็จะรอนะครับจะรอ รอใบต่อไปนะครับอาจจะใบสองใบสามนั่นแหละครับ ทีนี้ใบของเขาเนี่ย เขาจะงอกมาจากตรงไหนอ่าสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ย ตรงบริเวณก้านตรงนี้นะครับ ก็จะ ป่องออกมาเหมือนกับเขาเรียกว่า ตั้งท้องนะครับตั้งท้องป่องออกมาแล้วใบก็จะงอกออกมาที่โคนก้าน ของใบแรกนี้นะครับ ออกมา ปกติแล้วจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยว ผมจะลองดูนะครับว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เขาจะมีใบ งอกขึ้นมาหรือเปล่า นะครับแล้วก็ ด่างหรือไม่ด่าง ทีนี้มาพูดถึงโอกาสในการเกิดด่างนะครับ
ด้าน ด้านค่ะ
เขาบอกว่าต้นแม่ที่เป็นด่าง ก็จะให้ลูกที่เป็นด่าง และไม่ด่างนะครับ ทีนี้การขยายพันธุ์ของบอนกระดาษดำด่างนะครับ บอนกระดาษดำด่างเนี่ยการขยายพันธุ์ก็จะมีตั้งแต่ซื้อไข่นะครับ หรือชิ้นตานะครับ ผมก็ได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการขยายพันธุ์โดยใช้ไข่เนี่ยจะมีโอกาสด่างมากกว่าใช้ชิ้นตา ซึ่งชิ้นตาเนี่ยมันเกิดอยู่ที่โคนของต้นนะครับ อยู่ที่โคนของต้น
ป้าน้องกลัวว่าจะ
แต่ไข่เนี่ย มันแยกออกมาจากรากของต้นนะครับ
จะอยู่ในไก่
จากรากของต้น ทีนี้โอกาสในการเกิดด่างเนี่ยเขาบอกว่าจากไข่เนี่ยมัน
ทำไมมันเดินกับเผ็ดแปลกๆ
มีโอกาส แต่ผมนะครับ ผมก็คิดว่านะ ความคิดของผมนะ มันก็คงมีโอกาสเท่ากันนั่นแหละครับ แต่ว่าต้นที่แม่ด่างแต่ลูกไม่ด่างเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสที่จะให้ลูกด่างอยู่ ซึ่งมันเป็นลักษณะของการถ่ายทอดทางพันธุกรรม
น้องขอกินน้องอีก
อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะให้ดูนะครับ ให้เพื่อนได้ดูว่า ต้นชิ้นดำด่าง แต่ใบไม่ด่าง มีโอกาสที่จะเกิดด่างหรือไม่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ป๊าป๊าก่อน